ลองดูในข้อนี้ครับเขาให้หาอะไรครับนะเขาให้ตารางมานะครับเขาเขียนว่าเวลาที่ชายคนหนึ่งนะครับขี่จักรยานนะครับ นะเป็นระยะทางที่เหลือก่อนถึงจุดหมายปลายทางนะครับเขาใช้เวลาสองนาทีแรกนะครับสองนาทีแรกเนี่ยระยะทางเหลือ ห้าพัน เมตรนะครับ สี่นาทีต่อมานะครับนะเวลาที่สี่นาทีนะเขาใช้เวลาเมื่อเขาใช้เวลาไปสี่นาทีเนี่ย ระยะทางเหลือ สี่พันห้าร้อย หกนาทีเหลือ สี่พัน นะครับแปดนาทีเหลือ สามพันห้าร้อย จนในที่สุดเวลายี่สิบสองนาทีนะครับ เขาก็ถึงจุดหมายก็คือศูนย์ระยะทางที่เหลือนะครับก็เป็นศูนย์ เดี๋ยวเราลองมาพลอตกราฟตัวนี้ดูก่อนนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยเขามีกราฟเป็นแบบไหน เมื่อเราพลอตกราฟนะครับตาม ตามตามที่โจทย์ให้มานะครับ ตรงแกน y เนี่ยให้เป็นระยะทางนะครับ ระยะทางนะครับตรงแกน x เนี่ยให้เป็นเวลานะครับ นะเราก็จะได้ว่าที่นาทีที่สองเนี่ยของเขาทำไมครับ ทำไมครับ นาทีที่นาทีที่สองเนี่ยระยะอ่าเขาเริ่มต้นด้วย ระยะทางสองนาทีแรกเนี่ยเขามีระยะทางเหลือ ห้าพัน นะ ห้าพัน เมตรนะครับ พอนาทีที่สี่นะครับเขาเหลือ สี่พันห้าร้อย นาทีที่หกเหลือ สี่พัน นะครับนาทีที่แปดเหลือ สามพันห้าร้อย นะครับแสดงว่าเขาใช้อะไรครับเขาใช้ความเร็วคงที่นะเพราะว่าจะเป็นเส้นตรงเลยเห็นไหมครับนะระยะทางค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจนถึงนาทีที่ยี่สิบสองนะครับทำไมครับ ระยะทางเหลือศูนย์นะก็คือถึงจุดหมาย นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามอันต่อไปนะครับตอบแบบนี้นะครับ เอาเรามาดูอันนี้ครับ ฮะเขาบอกว่าไงครับชายคนนี้นะครับขี่จักรยานด้วยอัตราเร็วคงที่เขาจะขี่รถจักรยานถึงที่หมายโดยใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะ เรามาดูครับว่าตอนเริ่มต้นนั้นทำไมครับเขาเริ่มที่เท่าไหร่ครับเขาเริ่มที่สองนาทีเห็นไหมครับนะเขาเริ่มต้นที่สองนะเขาเริ่มต้นที่สองนาที สองนาทีนะครับแล้วสิ้นสุดที่เท่าไหร่ครับยี่สิบสองนาทีนะยี่สิบสองนาที นาทีนะครับ ถ้าชายคนนี้เริ่มต้นด้วยอัตราเร็วคงที่เขาจะถึงจุดหมายโดยใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีเพราะฉะนั้นก็เอามาลบกันถูกไหมเห็นไหมเพราะเขาไม่ได้เริ่มต้นที่ที่ศูนย์นาทีถูกไหมเขาเริ่มต้นที่สองเพราะฉะนั้นทำไมครับเขาต้องใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบนาทีนะครับในการเดินทาง นะครับข้อนี้นะดูอ่านจากกราฟแล้วมาคิดคำตอบโอเคนะ เริ่มที่เท่าไหร่ครับ สองนาทีนะครับ สองนาทีระยะทาง ห้าพัน แต่พอที่ศูนย์นาทีทำไมครับระยะทางไอ้อ่ายี่สิบสองนาทีระยะทางเป็นศูนย์เห็นไหมก็คือถึงจุดหมาย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามอันต่อไป เอาละครับ คำถามต่อไปเขาถามว่าอะไรครับที่ปลายทางอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่นะ ง่ายๆเลยนะครับที่ปลายทางอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ปลายทางเริ่มต้นนี่ครับเขาห่างจากจุดจากจุดสุดท้ายคือ ห้าพัน นะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็ ห้าพัน ลบศูนย์ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ ห้าพัน เพราะฉะนั้นเขาต้องเดินทางทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ห้าพัน เมตรนะก็คือห้ากิโลนะ ห้าพัน เมตร ห้าพัน เมตร นะเป็นคำตอบนะครับเพราะว่าเขาเดินทางตั้งแต่ ห้าพัน จนถึงศูนย์แสดงว่าเขาใช้ ระยะทางทั้งหมด ห้าพัน เมตรโอเคไหม